ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ใน map Dragon Adventure กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็มาอยู่ในกิจกรรมในอาทิตย์ที่2ของกิจกรรมนะคะ นี่ เดี๋ยวดู อันนี้ก็คือทำ quest รายวันเพื่อได้มังกรตัวใหม่มาใน สัปดาห์ที่2เนาะ มังกรในสัปดาห์ที่2ก็ น่าจะมีหลายๆคนที่ได้แล้ว แล้วก็มีหลายๆคนที่ยังไม่ได้เนาะ เพราะว่า เปิดมาเซิร์ฟก็เหมือนคนมาเล่นเยอะไปหน่อยก็เลย หลายคนก็เข้าไม่ได้ หลายคนก็เข้าได้เนาะ โอเค ก็วันนี้พี่ก็ <laughs> เข้าได้แล้วกว่าจะเข้าได้เนาะ ตอนเช้าตู่เลยอุตส่าห์ตื่นมายังเข้าไม่ได้อยู่เลย ก็คือมาดู quest กันก่อนว่าวันนี้ quest เขาให้ทำอะไร ก็คือ quest แรกนะคะ ก็คือเขาให้ไปตีบอส หนึ่งครั้ง แล้วก็อันนี้ให้ไปสอยดาว สามดวง 3 star ก็คือไปตีไปจับดาวหนึ่งครั้งก็ได้แล้ว แล้วก็ไปตีบอสหนึ่งครั้งเนาะ แล้วตรงนี้นะฮะก็ เป็นที่แลกไข่ ถ้าสมมติใครที่แบบ เพิ่งมาแรกๆเลยก็ต้องไปตีบอสก่อนถึงจะ เปิดไอ้ตรงจุดๆนี้ได้เนาะ โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ เพื่อนตีบอสกันก่อน เดี๋ยวจะพาไปตีบอสกันว่ามันทำยังไง อันนี้เขาตีบอสกัน <laughs> ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราไปทำอะไรข้างนอกกันก่อน ก็เวลาถ้าจะไปตีบอสมันต้องใช้หยดน้ำในการปลดล็อกกุญแจการเข้าบอสด้วยนะ นี่เห็นเปล่า ใช้การปลดล็อกใช้หยดน้ำการปลดล็อกประมาณ250เนาะ ก็ไปหาไว้เยอะๆ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่า ข้างในบอสมันเป็นยังไง อันนี้ก็ขออนุญาตแลกไข่รอเลยแล้วกัน ก็คือตอนนั้นไปฟาร์มมาเยอะ <laughs> ฟาร์มมาเยอะมาก เก็บไว้ ย่า เอฟเฟกต์อลังการนี้มันคืออะไรเนาะ มีไข่กี่ฟองแล้วเนี่ย อ๋อ แล้วก็ อันนี้เขาปรับใหม่ให้เราสามารถถือไข่ได้นะ ก็คือเอามาไว้ข้างนอกเลย เพราะว่าแบบจะได้รู้ว่าตอนนี้มีเท่าไหร่ละ จ้า แลกไว้แลกไว้ ทำกิจกรรมก็น่าจะได้มานะไข่อะ กิจกรรมต่างๆนะ ก็เหมือนเพื่อนจะออกมาละ อันนี้ก็ เดี๋ยวเข้าไปเลย เอามังกรตัวอื่น เดี๋ยวเอามังกรเลือด เยอะๆไป เอา ตัวประจำไป โอเค ก็รอนะฮะ รอเวลา นับถอยหลังอยู่ ก็หลายๆคนที่ยังเข้าไม่ได้ก็ลองพยายามเข้าต่อไปดูนะ เพราะว่า ไอ้กิจกรรมเนี้ยคนมันเข้าเยอะมาก เดี๋ยวดู <laughs> คนมันเข้าเยอะมากเลย ไม่รู้เข้า ช่วงสัปดาห์แรกๆไปไหนกันหมดแล้ว จู่ๆมาเข้าอะไรสัปดาห์นี้อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ก็นะ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาใน บอสละ บอสแอนิเมชันแบบ สุดยอดมาก ฟิวมาก โคตรเท่ โคตรเท่ เป็นบอสอียิปต์เนาะ เป็นเซนทอร์ ก็วิธีตีบอสนะคะ ก็เห็นไอ้ โอ๊ย โอ๊ย หลบตรงนี้เลย ไอ้เพชรสีชมพูนี่ที่มันบินรอบๆบอสไหม ก็ ใช้ ช่วยกันเป่าเพชรให้มันพังนะ อารมณ์เหมือนแบบ ระเบิด ให้มันระเบิดตัวบอสเอาอะ เดี๋ยวลองดู โอ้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  ไฟหมด ไฟหมด ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว จ้า อ่ะ มันจะเป็น มันเหมือนระเบิดตัวบอสอะ โอเค อันนี้ยังเฟสแรกอยู่ ตีบอสก็มี3เฟสเหมือนปกติเลยนะ กัด กัด โอเค เฟส2นะ เฟส2บอสก็จะมี เขาเรียกอะไรนะ แอนิเมชันใหม่ก็คือ ควงสว่านนะ <laughs> ควงสว่าน คือหมุนไปรอบๆอ่ะ เอาค้อนหมุน ไอ้ไหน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  นี่นี่นี่ อย่าไปโดนค้อน แม่นางนะ งั้นเลื่อนรถ ก็เลเซอร์ก็ยังอยู่ โอ้โอ้โอ้เลเซอร์ เลเซอร์ บล็อกจะควงสว่านแล้ว คือมังกรพี่มันบินไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ก็เลย ทำอะไรช้าหน่อย เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มมังกรบินเลย โอ้โอ้โอ้มังกรฉัน เดี๋ยวขึ้นมาทางนี้เลยจะได้ไม่โดน จะบอกโดนไปแล้ว ไม่โดน ไม่รู้ว่าตายมันจะเหมือนอีเวนต์นั้นหรือเปล่านะที่แบบต้องมานั่งรอเพื่อนๆตีจบก่อนถึงจะได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลอง ต้องเป็นคนยังไงมานั่งรอการตายให้ทุกคนมานั่ง ตายให้ทุกคนดู ได้เลยก็น่าจะ เหมือนกันละมั้ง โอ้โอ้โอ้ควงสว่างเอ้ย โอเค หมุน บอสกระโดดทีตัวโยง ควงสว่างเนี่ย โอเคเฟส2ไปแล้วเฟส3นี่ให้ทุกคนหาที่หลบนะ เหมือนอารมณ์ประมาณหลบหลังเสาอ่ะ เพราะว่ามันจะมี เนี่ยเห็นป่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย โมโหแล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> ไป ได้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  โอ้ไม่ได้หลบ โอ้400 400 400โอ้โห ไม่ได้หลบไม่ได้มอง นะลบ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  อย่าลบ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  ก็คือเพชรทำลายโดนทำลายทีนึงก็ รบกวนมาหลบทีนึง <laughs> เพราะว่า มันถี่มากเลยไอจังหวะแบบนี้ ต่อดีกว่า โดนเซนเซอร์ไปนิดนึง ไม่นี่แล้วเนี่ย นี่ เดี๋ยวก็จบแล้วทุกคน เดี๋ยวก็จบแล้ว เรื่อยๆเรื่อยๆเรียบร้อยไปหนึ่งที หลบไปหนึ่งที น่าจะ เพชรน่าจะแตกหมดแล้ว เรียบร้อยบอส โอเค ไปแล้ว กลับเข้าลาวา นี่แล้วก็เราก็จะได้ไข่มาหนึ่งแล้วก็ได้ ดาวเอ้ยพระอาทิตย์มาโอเคมันเป็นอย่างนี้โอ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 ้แหลกแหลกแหลกคนเยอะมาก นะฮะวิธีเล่น ตีบอสก็จะประมาณนี้เนาะ แลกไข่เหมือนเดิม <laughs> แลกไข่เหมือนเดิม ไปละคือไข่เยอะมาก ก็มี ก็มาลองทำกันในกิจกรรมพวกนี้เนาะแล้วก็ส่วนใครที่เข้าไม่ได้ก็พยายามเข้าหน่อยเพราะว่าคนมันเยอะช่วงนี้คนเยอะมาก เนาะตื่นเช้ามาคนเยอะเลยงงมากเลยตอนนี้ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าใช่ไหม สำหรับวันนี้อย่าลืม <laughs> กด Like กดติดตามกันด้วยนะคนที่มาดูใหม่ เนาะก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยเนาะก็สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย